สวัสดี สวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเสียง HON นะฮะ ให้คุณพิมพ์ไปว่า HON นะฮะ HON HON แล้วก็ มันจะมี HON เสียง นั่นนะฮะ ก็กดติดตั้งเลยฮะผมจะทำให้ดูนะฮะ ยอมรับโอเคโอ้ยเพื่อนทักใหม่กัน อันนี้ฮะโอ้ย พื้นที่เต็มครับพื้นที่เต็มอะ เอาโหลดได้เฉยเลยครับ โอเคก็จะอันนี้ดู ก็เดี๋ยวจะมา ลองอันนี้ ลอง เปิดให้ฟังเลยนะฮะเสียง ก็ผมอยากให้กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ผมทำขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะได้มีคนชม กด Subscribe กดไลค์อะไรกันก็กดเข้าไป สับให้แหลกรู้จักใครก็สับให้แหลกนะฮะ ก็ช่วงนี้ฝนตกฮะไม่ค่อยสบายนะ ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะ โอเค อันนี้ก็ยังไม่เคยโหลดคู่มือ HON เนี่ยฮะ HON คู่มือก็เป็นอ๋อเคยโหลดแล้วก็เป็นบอกตัวอะไรแบบเนี้ย ก็ลองมาฟัง อันเป็นอันนี้ฮะ โอเคนะฮะอันล่างๆจะบอกฮะ
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อะไรเงี้ย ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เป็นลักษณะนี้นะฮะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ขี้ครับ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โอ้
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงไม่ขนามือพี่เลย
ว้า
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ก็แบบ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็มี VRSO ด้วยฮะ เคปิดไป VRSO
อโศกาตายแล้ว ตบเกรียนแตก ตบเกรียนแตก อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกโถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนนะชาญมูแตนสเปนตายแล้วสิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ ทัพสวรรค์พิชิตศึก กระช่อ สวรรค์แตกแล้วสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
ไปลุยกันเลยครับ
ไอ้ยะเฉยเฉย ไอ้ยะเฉยเฉย เกรียนเทพเมฆขิงขิง โอ้แม่เจ้า กาทุกคนยกเว้นโก
เสียงนี้ผมก็ชอบมากนะฮะ
ชูกำลัง เมฆแห่งโลกใหม่
โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวจะจบคลิป
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ จตุรเทพ
โอเคนะ ก็เป็นประมาณนี้ ลองอันนี้บ้างฮะ ไม่เคยฟังเลย
Nemesis.
โอเค ไม่ฟังละ โอ้ ก็4 นาทีละ อันนี้ก็ พอได้
One of your structures is under attack.
เป็นภาษาอังกฤษผมก็ไม่ชอบนะ อันแก้วนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
Know your place, peasant. God save one of your structures. I say, split, poor, poor blighted. Right now, quite bloody tally in jolly good. Smack that, hey, for our absolute the hell. Well, that's embarrassing. Gentle lead the lead a lead Congo poor con I marvelous split one of your struct no ta ta. God save the Queen.
ก็เสียงนะคอมก็เหมาะสุดนะฮะ
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ว้านี่ก็จะไป3แล้วนะ เสียงนี้ผมก็ชอบนะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังอ้าวเฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ มีอีกไหมไอ้งามไส้
ก็พอแล้วนะฮะ ก็แค่นี้นะ ก็พอแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค ลืมไป ก็ ฮอนนี่ก็เล่นได้จริงนะ ฮอนเนี่ย มันจะเป็นรูปหน้าตาวันนี้นะ ก็ใช่แน่นอนนะฮะ ผมบอกเลย มันมากๆ ก็พอ6 นาทีผมก็ขอจบคลิปแล้วนะ อุ๊ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ